ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุม ดวงชะตาของชาวราศีกุมนะคะ เรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีกุมปลายปีนี้บอกได้เลยว่าอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์หรือว่าเรื่องตื่นเต้นกับเรื่องของการงาน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ภายในหน่วยงานหรือองค์กรหรือว่านะคะ อาจจะมีความคิดในเรื่องของกับการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่ามองหางานใหม่ๆ มีโอกาสเรื่องงานใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโชคลาภในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ ทิศทางของงานในช่วงปลายปีต้องบอกได้เลยว่าอาจจะต้องนะคะ ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะกับงานที่ตัวเองทำนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาพร้อมกันด้วย ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีกุมต้องบอกได้เลยว่าเป็นจังหวะที่มีทั้งโชคลาภมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วย แต่ว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าสภาวะนะคะ ค่าใช้จ่ายการเงินหนี้สินที่คุณคิดอยู่เนี่ยก็ต้องจัดการแล้วก็รับผิดชอบไปด้วยต้องบอกได้เลยว่าบริหารจัดการการเงินดีๆนะคะ จังหวะการเงินถือว่าดีแต่ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ ควรจะทำธุรกิจเดิมๆนะคะ แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาธุรกิจไปก่อนนะคะ ความรักนะคะสำหรับชาวราศีกุมคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้ เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสที่จะได้เปิดใจคุยกับคนใหม่ๆที่เข้ามา เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังทุกข์ใจหรือว่ายัง move on กับความรักครั้งเก่านะคะ ยังตัดใจไม่ได้นะคะ ถ้าลองเปิดใจอาจจะได้เจอคนใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่เข้ามา คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าช่วงปลายปีนี้อาจจะวุ่นวาย เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมนะคะ หรือว่าปัญหาของคนรอบข้างอาจจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณดูวุ่นวายนะคะ มีอะไรก็ต้องอ่าคุยกันค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะของชาวราศีกุมนะคะ ต้องระวังความเครียดนะคะ เรื่องของปวดศีรษะไมเกรนนะคะ หรือว่าพักผ่อนน้อย พยายามพักผ่อนแล้วก็พยายามอ่านะคะผ่อนคลายนะคะ ก็จะช่วยทำให้สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจดีด้วยค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ มีโอกาสนะคะทำบุญบริจาคโลงศพ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีเพื่อเสริมดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภแล้วก็ความรักด้วยค่ะ